สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับโครงการหัวหินกรีนวิวนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินนะครับจังหวัดประจวบนะครับแปลงที่ดินราคาไร่นี้ขายไปหมดแล้วนะครับก็ยังเหลือนะครับแบ่งขายนะครับแปลง อาร์ หนึ่ง แล้วก็แปลง อาร์ ห้า นะครับขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปนะครับ นะครับสำหรับแปลง อาร์ หนึ่ง นะครับก็จะมีการปล่อยผ่อน ห้า ปีนะครับหกสิบ เดือนนะครับราคา หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไป แล้วก็มีโปรโมชั่นในส่วนของนะครับการ ทำ รั้วคาวบอยแล้วก็บ้านน็อคดาวน์ให้นะครับส่วนแปลง อาร์ ห้า นะครับขายสดราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับนัดโอนช่วงเดือนตุลาคมตอนนี้ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับของแปลงที่ดินนะครับ หัวหินกรีนวิวนะครับก็จะเห็นเขาลูกนี้นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาซื้อแปลงที่ดินนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเหลือแปลง อาร์ หนึ่ง แล้วก็แปลง อาร์ ห้า นะครับ ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นถนนนะครับทางเข้าของชุมชนนะครับเป็นถนนคอนกรีต หก เมตรนะครับที่ใช้สัญจรในชุมชน นะครับส่วน ทางโครงการนะครับก็จะมีการพัฒนาถนนในภาพรวมก็คือถนนทางเข้าด้านหน้านะครับเส้นหลัก หก เมตรนะครับด้านใน แปด เมตร ส่วนแปลงย่อยนะครับก็จะมีการพัฒนาในการดึงน้ำนะครับดึงไฟแล้วก็ถนนคอนกรีตให้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับวิวเขานะครับของแปลงที่ดิน นะครับด้านบนนะครับของแปลงที่ดินนะครับก็จะเป็นฝายอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่งก็จะปล่อยน้ำนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเกษตรนะครับในพื้นที่ นะครับก็จะปล่อยไปตามลำธารต่างๆนะครับสำหรับแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะมีลำธารนะครับตัดผ่านท้ายแปลงนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับก็สามารถนะครับที่จะ มาใช้บริการพักผ่อน นะครับทำกิจกรรมต่างๆนะครับที่ริมนะครับธารตรงนี้ได้ นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับของลำธาร นะครับ โดยหลักๆนะครับก็จะใช้น้ำนะครับในการเกษตรนะครับเป็นส่วนใหญ่ นะครับส่วนอนาคตนะครับก็อาจจะมีการพัฒนานะครับขอบอ่างเรื่องของการเคลียร์ต้นไม้แล้วก็ต้นหญ้านะครับให้ สามารถ มาใช้บริการได้แล้วก็มีความน่าอยู่ยิ่งขึ้น นะครับสำหรับแปลงที่ดินนะครับแปลง หัวหินกรีนวิวนะครับจุดเด่นก็มีในส่วนของเรื่องของวิวเขานะครับการพัฒนาถนน นะครับการ ดึงน้ำนะครับการดึงไฟนะครับแล้วก็ ใกล้แหล่งความเจริญนะครับโซนตลาดนะครับโซนสถานประกอบการต่างๆก็จะอยู่ สาม กิโลเมตรนะครับซึ่งห่างจากแปลงที่ดินนะครับการเดินทางก็สะดวกออกไปจากที่ดิน หนึ่ง กิโลเมตรก็วิ่งไปยัง ถนนเพชรเกษมนะครับก็ สิบสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งไปยัง หัวหิน นะครับประมาณ ยี่สิบห้า นาทีแล้วก็ชะอำก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที นะครับ นี้นะครับก็จะเป็นนะครับด้านซ้ายมือนะครับถนนเส้นนี้สามสองหนึ่งแปดนะครับด้านซ้ายมือจะวิ่งไปยัง หัวหินนะครับด้านหน้าเป็นทางเข้าของแปลงที่ดินนะครับห่างจากถนนเส้นนี้หนึ่งกิโลเมตรนะครับซอยเทศบาลสิบสามนะครับด้านขวามือนะครับก็จะวิ่งไปยังป่าละอูนะครับ อันนี้ก็ห่างจากแปลงที่ดินนะครับประมาณสามกิโลเมตรอย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นโซนตลาดนะครับมีเซเว่นตลาดสดสถานประกอบการและก็ปั๊มน้ำมันต่างๆครบถ้วนสำหรับโครงการโครงการนี้ก็ฝากด้วยนะครับ